ดรจิวเนี่ยแหละค่ะ ที่กลายเป็นว่าตอนนี้เริ่มติดตลาดแล้ว แล้วกลายเป็นว่าแม่ๆทุกคนเจอหน้าปุ๊บมีไหมลูก ขอหน่อย อะไรอย่างเงี้ยนะคะดิฉันก็เอาไปแจกค่ะ เพราะว่าเราเชื่อว่าถ้าเขาติดใจแล้วเดี๋ยวเขาซื้ออีกค่ะ <laughs> แล้วก็ได้ผลจริงๆด้วยค่ะทำให้เรายอดยอดขายในสองปีที่ผ่านมาก็คือทะลุสองล้านหลอดสองล้านกว่าหลอดแล้วค่ะ happy มากๆค่ะ
สุดท้ายอยากพี่บุ๋มฝากว่ามันเหมาะกับคนไทยยังไงบ้างแล้วซื้อได้ที่ไหน
ก็สำหรับครีมทาฝ้าดรจิวนะคะตัวนี้เนี่ยอย่างที่เห็นค่ะว่าบุ๋มได้ให้แม้กระทั่งพี่ไทยแล้วก็น้องทับทิมซึ่งเป็นคนที่ต้องลงพื้นที่เหมือนบุ๋มจริงๆใช้ทุกคนก็เห็นค่ะว่าบุ๋มเองอะลงพื้นที่ทุกๆวันนะคะแล้วก็ยังผิวหน้ายังได้แบบนี้อยู่ดังนั้นคุณเชื่อมั่นได้เลยค่ะว่าครีมทาฝ้าดรจิวเห็นผลและได้ผลและดีกับผิวของคุณจริงๆนะคะสำหรับยังไงก็ตามใครที่สนใจนะคะสามารถสั่งซื้อได้นะคะกับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศไทยของเราค่ะเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวที่มีใบรับรองทุกอย่างทุกคำพูดนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวที่เป็นสารสกัดออร์แกนิกนะคะหรือว่ามีผลการวิจัยยังไงคนท้องใช้ได้ยังไงทุกอย่างมีใบรับรองหมดเลยดังนั้นสามารถใช้ได้อย่างมั่นใจเหมาะกับผิวคนไทยทุกคนใครอยากมีผิวที่สวยใสนะคะไร้ฝ้ากระจุดด่างดำคุณสามารถใช้ได้เลยค่ะครีมทาฝ้าดรจิวยังไงฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ
อยากพี่บุ๋มอัปเดตคดีหน่อยครับที่เราไปแจ้งความว่ามีคนเอารูปเราไปใช้โดย
ค่ะสำหรับเอ่อเอ่อตอนนี้ต้องฝากสื่อมวลชนตอนนี้ยังมีกระหน่ำเหมือนเดิมเลยนะคะก็คือทางประเทศนั้นเนี่ยเขาก็สู้มากเลยนะคะสู้มือมากเลยค่ะนะคะในการตัดต่อคลิปของดิฉันซึ่งเชื่อว่าวันนี้คลิปที่คุณลงกันไปเนี่ยนะคะก็คงจะโดนตัดต่ออีกนะคะโดยการเอาครีมสีเขียวๆนะคะที่ทาส้นเท้านะคะเอามาทาหน้ากันนะคะแล้วก็เหมือนครีมที่เป็นตัวเลขนะคะจะเป็นสี่เจ็ดเจ็ดหรือสามเจ็ดเจ็ด สามเจ็ดหนึ่งหรืออะไรก็ตามนะคะมาตัดต่อแล้วก็เอาเสียงดิฉันอันนี้เนี่ยนะคะของดรจิวเนี่ยไปใช้อยากจะบอกและประกาศตรงนี้เลยว่าบุ๋มเป็นพรีเซนเตอร์นะคะถ้าเป็นพวกครีมเนี่ยให้กับดรจิวตัวเดียวเท่านั้น
อืม
ดรจิวตัวเดียวเท่านั้นตัวอื่นไม่เกี่ยวเลยนะคะจะเป็นตัวเลขอื่นจะเป็นสีอื่นนะคะไม่มีเด็ดขาดเลยค่ะแล้วยิ่งไอ้พวกที่ใช้แล้วมันดูเวอร์วังอลังการนะคะใช้แล้วแบบโอ้โหรูขุมขนหายเกลี้ยงภายในวินาทีแรกเนี่ย คุณขามันดูหลอกลวงขนาดนั้นต่อให้เป็นหน้าดิฉันก็อย่าไปเชื่อ นะคะเดี๋ยวนี้น่ากลัวมากมันตัดต่อแล้วใช้ เอ ไอ อ่ะให้ปากขยับเหมือนคำพูดเขาอ่ะอันนี้น่ากลัวจริงๆสำหรับสำหรับโปรแกรมแบบนี้แต่บุ๋มก็ไม่ได้โดนคนเดียวนะดาราโดนกันเยอะมากเลยรู้สึกเห็นใจมากๆแต่ตอนนี้เราแจ้งความแล้วนะคะแต่เนื่องจากว่าเป็นเอ่อเป็นตัวคลิปที่เขาตัดต่อจากต่างประเทศ นะคะเป็นตัวคลิปที่ตัดต่อจากต่างประเทศแล้วก็ยิงแอดเกือบสองร้อยตัว มันยิงมากกว่าของฉันอีกนะคะก็มันยากมากที่จะสกัดกั้นเอาพูดตรงๆนะคะคือเขาทุ่มเงินเยอะมากเลยนะคะหน้าดิฉันคงขายดีจริงๆแหละดังนั้นก็เลยก็เลยได้แต่แจ้งความนะคะตอนนี้เราแจ้งความนานแล้วนะคะสักพักแล้วที่ทำข่าวกันคราวที่แล้วเนาะเอ่อก็ต้องบอกไปทาง TikTok นะคะ TikTok คะ คุณช่วยสแกนหน่อยค่ะ อะไรที่ไม่มีคุณภาพอะไรที่หลอกลวงอะไรที่เป็นพวกอย่างเงี้ยหรือจากเจ้าอย่างเงี้ยคุณช่วยสแกนมันหน่อยเหอะอย่าหลอกลวงประชาชนนักเลยคุณต้องปกป้องประชาชนบ้างไอ้คลิปดีๆเนี่ยสกัดจังเลยสกัดการมองเห็นจังเลยไอ้ที่เราทำเล่นๆเนี่ยไม่มีอะไรเลยก็สกัดนะคะแต่ไอ้ที่ของปลอมเนี่ยขายจังดังนั้นคุณช่วยสแกนมันหน่อยคุณช่วยคัดกรองคุณภาพตัวเองนิดหนึ่งฉันพูดกับ TikTok ตรงๆเลยนะคะหรือว่าจะเป็น Facebook ก็ตามแต่ Facebook หลังๆเขาก็เข้มขึ้นแต่เพียงแต่ว่า TikTok เนี่ยตัวปัญหาดังนั้นช่วยช่วยดูแลตัวเองนิดนึงนะคะ TikTok อย่าให้สินค้าพวกหลอกลวงประชาชนมาถึงตัวประชาชนได้ง่ายขนาดนี้ เอ่อส่วนส่วนในส่วนของการแจ้งความเราก็ยังดำเนินการต่อไปเพียงแต่ว่าในส่วนของทางดรจิวเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะในการดำเนินการตรงนี้ก็ให้ทนายเจมส์จัดการเรียบร้อยแล้วค่ะ
อืมอย่างวันนั้นที่พอไปแจ้งความแล้วคุณป้าคุณแม่ไฮโซที่บอกอยากอุดหนุนเราแม่ดาราเขา
ค่ะ
หยุดไหมครับหรือว่าเขา
อ๋อเขาเขาซื้อมาแล้วค่ะแต่ก็ยังไม่ได้ใช้โชคดีที่เห็นข่าวซะก่อนเราก็รีบโทรไปบอกเลยหยุดแม่ หยุดค่ะ
อืม
ห้ามใช้เด็ดขาดแม่ซื้อทำไมก็บอกว่าเห็นเป็นหน้าคุณบุ๋มเห็นเป็นเสียงคุณบุ๋มคือผู้ใหญ่ไม่ทราบว่าคำว่า เอ ไอ คือยังไงนึกภาพออกใช่ไหมคะเขาไม่ทราบจริงๆซึ่งนั่นเราก็เห็นใจนะเราถึงต้องมาคอยเนี่ยบุ๋มถึงต้อง มาวอนสื่ออย่างเงี้ยละค่ะช่วยเป็นปากเป็นเสียงให้กับบุ๋มนิดนึงอย่าให้คนโดนหลอกเลย
ทุกวันนี้ยังมีคนเข้าใจผิดไหมครับหลังที่เราไปแจ้งความ
นะคะ ยังมีอยู่ค่ะเมื่อวานก็ยังแจ้งกันอยู่นะคะเพื่อพอพอด่าสีเขียวไปไอ้สีขาวก็มาใหม่ เอาพูดตรงๆ พอพอด่าไอ้ตัวเลขเลขสี่เพื่อสี่เจ็ดเจ็ดขึ้นไอ้สามเจ็ดเจ็ดก็มาใหม่อะไรอย่างเงี้ยมันก็ขยันหลอกลวงเหลือเกินพอสั่งไปแล้วคุณขามันกลายเป็นตัวกระปุกเปล่าๆ ที่ส่งมาให้ประชาชนไม่มีตัวเลขไม่มีเลเบลไม่มีฉลากอะไรทั้งสิ้นเลยดังนั้นก็อย่าไปเชื่อคนหลอกลวงอะไรที่แบบมันน่าใช้หน้าซ้ำๆดิฉันแล้วล่ะนะคะแต่มัน
กลัวคนมาด่าเราไหมครับเขาอาจจะไม่ได้ดูข่าว
เออไม่กลัวค่ะ ไม่กลัวคนด่าค่ะเพราะผมมั่นใจค่ะว่าเราขายแต่ของจริงค่ะนะคะเพราะว่าเราไม่ได้ทำอะไรผิดถูกไหมเราไม่ได้ทำอะไรผิดเราขายของของเราแต่เราโดนคนเลวตัดต่อตอนนี้นะคะนอกเหนือจากแจ้งความแล้วดิฉันก็สาปแช่งนะคะเผาพริกเผาเกลือนะคะได้แต่ว่าบอกว่าให้เอ่อมอดไหม้ไปเลยนะคะมอดไหม้ก็เหมือนกับพริกเกลือที่ดิฉันแช่งไปนะคะค่ะ ยังไงก็ฝากสื่อมวลชนทุกคนด้วยค่ะขอบคุณมากๆที่ที่จะช่วยชี้แจงความจริงเนาะช่วยแม่ด้วยเนาะแม่สู้กับการขายของมากเลยทุกอย่างก็คือเงินเนี่ยไปลงพื้นที่ก็หมดแล้วนะลูกนะ เออยังจะโดนคนมาโกงเงินอย่างนี้อีกนะเหนื่อยใจเหนื่อยใจ
อ้าวแสดงว่าเงินหมดแล้วไม่มีคนมายืมเงินแล้ว
ไม่ให้ยืมแล้วค่ะ
ทุกวันนี้ยังมีไหมแม่เราสะออกข่าวทุกอาทิตย์อย่างนี้
มี มีก็ยังมีส่งข้อความมาจะขอยืมเงินบ้างดิฉันลูกน้อยบ้างอะไรบ้างนะคะแต่เห็นส่งไปทุกช่องเลยเห็นส่งให้ดาราทุกคนอย่างเงี้ยแล้วก็เห็นลำบากมาเป็นปีแล้วอ่ะก็เราบางทีอ่ะความขี้สงสารของเรามันก็เป็นปัญหาอย่างหนึ่ง บางครั้งที่เราช่วยซื้อของไปก็กลายเป็นว่าทำให้เขาต้องมาขายของเราเรื่อยๆแล้วเราก็นึกในใจว่า ถ้าเขาไม่พยายามต่อสู้ดิ้นรนเนี่ย เขาจะกลายเป็นขอทานคนหนึ่งเอาพูดตรงๆนะเราไม่อยากให้สอนเขาให้เป็นแบบนั้นมีปัญหาอะไรก็เอะอะก็จะไลน์มาหาเราส่งข้อความมาหาเราซึ่งเรานึกในใจเอ๊ะวันนี้เดือนนี้เอาค่าไฟอีกแล้ว เดือนนี้นมลูกอีกแล้วเดือนนี้เป็นอย่างนั้นอีกแล้วแล้วเมื่อไหร่เขาจะยืนด้วยสองขาของตัวเองได้บางทีไม่ต้องเปลี่ยนที่เขาหรอกเปลี่ยนที่ฉันเนี่ยแหละ
อืม
เออเพราะเราขี้ใจอ่อนเราก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้ละมีทางเดียวก็คือบล็อก พอบล็อกปุ๊บก็เห็นเขาใช้ชีวิตได้นี่ อ่ะก็ตกลงก็คือเป็นที่ฉันเนี่ยแหละ
อ่าหรือว่าเขาเขาเห็นว่าเรารวย
นะที่เราใจดีเกินไป เขาเห็นว่า
ทำงานทุกวัน
ดิฉันไม่ได้รวยนะ ขอใช้คำนี้ถ้าเปรียบเทียบกับนักการเมืองหลายๆคนดิฉันไม่ได้รวยนะ
เออ
แต่ดิฉันรวยน้ำใจ
เออนอกจากคนทั่วไปมาให้ช่วยเหลือแล้ว
เพราะล่าสุดเพราะล่าสุดมีมีโปรเจกต์หนึ่งนะคะก็คือเอ่อบุ๋มหยุดครัว <coughs> เมื่อคืนนี้นะคะครัวสดของเราเมื่อคืนนี้ที่หน้าตึกสตงแต่เราไม่ได้หยุดการแจกอาหารเหมือนเดิมนะคะแล้วเราทำอย่างไรเนื่องจากว่าเดือนกว่าที่ผ่านมามีการปิดถนนนะคะปิดหลายๆพื้นที่ตรงบริเวณของตึกสตงนึกภาพออกใช่ไหมคะทำให้ร้านค้าหลายๆร้านเนี่ยไม่สามารถค้าขายได้เขาได้รับผลกระทบทางองค์กรทำดีเราก็เลยที่จะยินดีที่จะอุดหนุนค่ะแล้วก็สนับสนุนพ่อค้าแม่ขายที่อยู่ในตึกแถวๆนั้นนะคะได้มีรายได้ต่อไปก็คือให้เขาเนี่ยเราก็ไปเหมาเขาบ้างร้านนั้นบ้างร้านนี้บ้างเพื่อให้มีรายได้หมุนเวียนสลับสับเปลี่ยนกันไปแล้วก็เอามาแจกเจ้าหน้าที่แต่ต้องเป็นของที่สะอาดนะต้องเน้นอย่างนี้นะคะสะอาดแล้วก็มีคุณภาพทำให้เขามีรายได้มีรอยยิ้มกลับคืนมาเราคิดถึงทุกคนจริงๆค่ะคิดถึงทุกคนรอบด้านเราก็เลยทำโปรเจกต์ใหม่ขึ้นมานะคะเริ่มตั้งแต่วันนี้เลยนะคะยังไงเนี่ยคือคือน้ำใจของของดิฉันนะคะก็อยากจะมีน้ำใจดีๆให้กับทุกคนแต่อย่าเอาเปรียบดิฉันเลยนะดิฉันเป็นคนใจดี
พี่บุ๋มค่ะยังย้อนไปเมื่อกี้พอเป็นพวกชาวเน็ตยืมแล้วจริงๆคนในวงการบันเทิงก็ยังแบบเข้ามายืม
คนในวงการบันเทิงตอนนี้ไม่กล้าแล้วค่ะ
อ่า
หลังจากที่ดิฉันทวงออกสื่อนะคะ
อ่าแล้วเขาคืนไหมครับตอนเราทวงไป
ค่ะ เอาตอนนั้นทวงก็คืนเลยค่ะหลังจากที่หายไปหลายปี
อ่า อ่า
อ่าแต่ยังมีคนเบื้องหลังอยู่นะอีกคนนึงยังไม่คืนนะไม่เป็นไรอันนั้นดิฉันให้เลย
อ่า
ยอดเยอะไหมคะพี่บุ๋ม
เอ่อถ้าเกิดคนนั้นไม่ไม่เยอะค่ะสองหมื่นกว่าบาทไม่เป็นไร
อ่า อ่าแล้วคนที่ยืมห้าหมื่นไปที่เราไปพูดในแฉคือใครอะครับ
พูดได้ไงเรา
อ้าวแสดงว่าเรื่องจริง
แต่คือคืนแล้วใช่ไหมคะ
คืนแล้วคืนแล้วลูกคืนแล้ว
เราพูดวันนั้นก็ถึงคืนหรือว่า
ใช่
จริงเหรอ
ไม่ได้พูดในแฉนะอันนั้นพูดรู้สึกไหว้ออกรายการช่องเก้าล่ะ
อ่า อ่า
เออออกกลางรายการเลยเพราะว่าเห็นคนอื่นเขาไหว้แล้วได้ได้เงินก็เลยลองไหว้บ้าง
อ่า
เออเราได้จริงๆ
อ่ะแล้วที่เรากระซิบมดดำในรายการนั่นคือคนคนเดียวกันที่ได้คืนมาห้าหมื่น
ไม่มดดำถามว่าใครก็เลยกระซิบบอกแต่จริงๆก็คือได้ตังค์แล้ววันนั้น
อ่า
วันนั้นได้ตังค์แล้วมดดำก็เลยพูดว่าของเธอยังน้อยไปห้าหมื่นบาทของคนนึงอ่ะหกสิบกว่าล้านก็เลยเป็นเรื่องไงเรื่องของคุณเมย์ไปไง
อ๋อ
ก็แสดงว่าคนคนเดียวกัน
เออ
คนเดียวกัน
ไม่ไม่คนละคนคนละคนคนละคน
อ๋อ
หลายคนนะในวงการนะ
ไม่เพราะหลายคนบอกว่าพอกระซิบวันนั้นอีกสามวันมันก็เลย
อืม
เกิดเรื่อง
ใช่แต่คนละคนละคนกันค่ะแต่เพียงแต่ว่าบุ๋มเชื่อว่าคือคือเขาก็คงเดือดร้อนจริงๆนั่นแหละแต่เพียงแต่ว่าหลังจากเดือดร้อนแล้วอ่ะพอเราเห็นแบบเออใช้ชีวิตหรูหราไปกินโอมากาเสะอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออก็คืนบ้างเถอะ
แต่คนคนนั้นที่เป็นข่าวไม่เคยมา
ไม่เคยมา
ไม่เคยแม่บุ๋มครับเผอิญ
ใช่ไหมที่เป็นข่าวดังๆนั้นไม่เคยมายืมเงินแม่
พี่บุ๋มอย่ายิ้มอย่างนี้ดิ
ไม่มีไม่มีไม่มีคนนั้นไม่ไม่ได้อยู่แวดวงเดียวกันดิฉันไม่มีให้เขายืมขนาดนั้น โชคดีที่ดิฉันไม่มีให้เขายืมขนาดนั้นหรอกแต่เขาก็ไม่เคยมายืมฉันด้วยไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวคนละแวดวงกันไม่ใช่คนเดียวกัน
พี่บุ๋มรู้สึกไงว่าเราต้องมานั่งยกมือไหว้ขอเงินของเราคืนกลาง
ค่ะ ในฐานะเจ้าหนี้คนนึงก็รู้สึก รู้สึกแปลกเหมือนกันว่าทำไมเราต้องมายกมือไหว้ขอแบบว่าเออขอเธอขอลูกหนี้คืนเงินเราเธออะไรอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกแบบ
ขอเงินเราคืน เออ
แปลกใจเนาะใช่ไหมคะจริงๆแล้ว ลูกหนี้ต่างหากที่ควรจะมาแบบเอ้ยคุณบุ๋มคะขอผ่อนผันหน่อยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่เพียงแต่ว่าเออในเมื่อโลกมันเปลี่ยนไปอะนะคะลูกหนี้เขาก็ แกร่ง <laughs> แกร่งในระดับหนึ่งนะคะก็แต่ยังไงก็ตามพูดจากใจของของคนที่เคยให้ยืมตังค์ เพราะเราเห็นใจเพราะเรารู้สึกว่าเราสามารถช่วยได้ไม่ใช่ว่าเพราะเรารวยนะคะแต่เพราะเราเห็นใจแล้วเรารู้สึกว่าเออสิ่งเนี้ยคือคุณจะสามารถหายใจต่อได้แต่เมื่อคุณหายใจต่อได้แล้วคุณควรจะรู้สึกดีๆคุณควรจะคืนเงินเขาเพื่อให้คุณได้ต่อลมหายใจต่อคุณได้อีกเพราะไม่แน่อนาคตคุณอาจจะลำบากอีกอันนี้ดิฉันพูดอย่างนี้เลยนะคะอย่าตัดช่องน้อยของตัวเองค่ะ
เราเราเคยช่วยเหลือคนมากสุดเท่าไหร่ครับพี่บุ๋มที่ให้ให้ยืมไป
อืม
ที่รู้สึกว่าไว้ใจเรา
เอ่อ สองแสนกว่าบาท
อันนั้นคือความไว้ใจที่
ค่ะ อันนั้นคือทำงานร่วมกันมานานค่ะแต่เขาก็ค่อยๆผ่อนค่อยๆผ่อนอันนั้นเลยเลยโอเค
อันนั้นคือน่ารัก
อันนั้นคือน่ารักน่ารักค่ะแต่อาจจะผ่อนบ้างลืมบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ
ใช่
อ่าแต่ครบแล้ว
แต่ครบแล้วค่ะคนนั้นครบแล้ว
อ่าตอนนี้ก็คือเป็นเจ้าหนี้แค่นี้
แต่หลังจากนี้คือไม่มีให้ยืมแล้วนะคะ
อ๋อยืนยันยืนยันตรงนี้ผ่านสื่อเลย
ยืนยันผ่านตรงนี้ผ่านสื่อเลยดิฉันลูกเยอะมากค่ะนะคะแล้วก็ตอนนี้ต้องทำโปรเจกต์ใหญ่ก็คือมูลนิธิองค์กรทำดีที่รังสิตคลองแปดนะคะไม่มีให้ยืมแล้วค่ะมีแต่ลงพื้นที่หมดเลยนะคะยังไงขอบคุณทุกคนค่ะที่ตั้งใจมายืมเงินแต่ฉันไม่มีให้ยืมค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่บุ๋มยินดีก่อน
เออถ้าขอเป็นของอย่างเช่นแบบขอข้าวสารขออะไรให้ค่ะให้ค่ะ ขอแพมเพิร์สขออะไรแม่ยังให้อยู่ค่ะ